กรอกาสวัสดีครับผมพี่ๆ FC นะครับผมกับ ช่อง ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูนะครับเป็นปลาที่ปลดกักเรียบร้อยนะครับชุดนี้เป็นปลาซันเก้ส่วนมากนะครับผม เป็นปลาลูกนอกนะครับพ่อแม่ไซส์60บวกนะครับชุดนี้ ตัวนี้เป็นตันโจซันเก้นะครับผมก็ดำก็ยังฝังอยู่ข้างในนะครับแต่ body ใหญ่มากครับ แล้วก็สีฝั่งในก็สวยครับผมลุ้นอนาคตนะครับผมเผื่อจะสีขึ้นมาสวยนะครับ ซันเก้ตัวนี้ก็ลายดีครับตัวนี้หุ่นหนาครับ ชุดนี้ขายอยู่ตัวละ800นะครับผมก็สามารถ มาคัดได้นะครับผมหรือจะยกหมดอ่างก็มีราคาพิเศษนะครับผมชุดนี้อย่างตัวนี้ฮะก็เป็นตันโจซันเก้นะครับผมเป็นปลาธรรมชาติไม่ได้แต่งนะครับผมตัวนี้ ฮะ ดูโครงสร้างนะครับผม ก็สังเกตนะครับว่าผิวเขายังเหลืองหน่อยนะครับผมเพราะว่าปลา ก็ยังไม่ได้ไล่น้ำนะครับผม ตัวนี้ก็สวยฮะอย่างที่บอกครับตัวนี้ ฮะสีของเขาจะฝังอยู่ข้างในนะครับผมก็เป็นปลาที่ผมว่าน่าจะสวยตอนนี้ฮะดูลายฮะ ดูลายดำข้างในครับผม ฮะเห็นไหมครับ เราสังเกตนะครับว่าดำเขาจะขึ้นมาแบบ ดำเข้มนะครับแต่ละเกล็ดนะครับผมก็จะขึ้นมาเรื่อยผมว่าตัวนี้สวยแน่นอนครับผม ดูนะครับผม หัวธรรมชาติไม่ได้แต่งนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ดูชีโร่ตัวนี้นะครับผม นี่ฮะดูดำไหมฮะดำสวยนะครับผม ปลาชุดนี้ปลาเพิ่งปลดกักนะครับผมก็จะไม่ได้ยังไม่ไล่น้ำก็สีผิวก็จะอมเหลืองหน่อยนะครับชุดนี้